Guten Morgen. โอ้ หลับดีไหม ฮะ อ่ะ หลับดีไหม เอาเก่งไว้เฝ้าบ้านเก่ง เอาเก่งเฝ้าบ้านเก่งเว้ย เก่งนะ เออ เก่งจังเลย เก่งจังเลย ขออะไรนี่ หืม ไม่ได้ขออะไรเนาะ ทักกันตอนเช้าเนาะ ไป ไปทำงานสวน นู่น ไปรดต้นไม้ปลูกไม้ เออ เอารดต้นไม้ปลูกไม้กัน ไป ไป ไปด้วยป่ะ อาบน้ำป่ะ อาบน้ำนี่ อาบน้ำนี่ อาบน้ำ เฮ้ย เอาต้นไม้มาว่าจะปลูก โอ้ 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 บอกอาบน้ำหนีเลย ดู ไป อาบน้ำ เฮ้ย นี่ นี่ อาบน้ำนี่ นี่ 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 ไป เร็ว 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 กลับมา กลับมา นี่ อาบน้ำ นี่ อาบน้ำ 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 โอ้ย โอ้ย ไม่กลัวเหรอ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวจะจับอาบนี่ ไม่กลัวน้ำนี่ เดี๋ยวร้อนๆ ก่อนเว้ย ทุกที่วิ่งหนี บอกอาบน้ำวิ่งหนี เฮ้ย ไป เอ๊ะ ทำไม ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ มาประจบแต่เช้าเถอะมึง ฮะ เมื่อวานซื้อยาถ่ายพยาธิให้กินแล้ว เออ สบายท้องแล้วเนาะ เนาะ สบายท้องแล้ว มา จะไปทำงานสวนแหละ ทำงานแหละเด้อ รดน้ำต้นไม้ก่อน เออ ไปเที่ยวซะปะ เที่ยวซะปะ